และประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตู้กาชา 3.5 ในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าตู้กาชาเหล่านี้น่าเปิดหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมรับชมเนื้อหากันแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เนื้อหาใหม่ๆ อัปเดตรวดเร็วว่องไวทันใจ และขอขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์ให้กันในคลิปนี้มากๆเลยครับ ผมขออวยพรให้คุณโชคดีกับกาชา 3.5 หรือคุณจะดอง roll เพื่อไปเปิด 3.6 3.7 ก็ขอให้ lucky โชคดีเช่นกัน มาฮะ ตู้แรก Hysilens มาพร้อมกับ Kafka เป็นแก๊งสาย DoT เหมือนกัน และตู้หลัง อ้าวเฮ้ย ทำไมในไลฟ์เขาไม่ใส่ตัวละครในทีมมาให้กับผมเนี่ย แล้วใครจะรู้ว่าตู้หลังตัวอะไร อ๋อ อยู่นี่นี่เองยายตัวจิ๋ว Cerydra พอดีมองไม่เห็นนะครับ ตัวเล็กกว่าดาบอีก โทษทีโทษที ตู้หลังก็จะเป็น Cerydra มาพร้อมกันกับ Silverwolf rerun ครับผม วิเคราะห์ตัวละครตัวแรก Hysilens ลบล้างกายภาพ แปะ debuff ทำ damage ต่อเนื่องหรือว่า DoT ใส่มอน จุดเด่นสามารถทำ damage ด้วยตัวเองได้ และการที่เขาเป็นกายภาพ จึงมีความรุนแรงจาก DoT เลือดไหลจะช่วยทีม DoT ล้มบอสได้ดีมาก และทำให้มอนติดสถานะ DoT หลายประเภท รวมถึงมี debuff ลด ATK ลด DEF และเปราะบาง ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า Hysilens มาเพื่ออัปเกรดทีม DoT หลังจากการ buff ของ Kafka ทำให้ทีม DoT มันดูน่าเล่นมากยิ่งขึ้นมากกว่าแต่ก่อน แต่ว่าจะเก่งระดับไหน อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆรอรับชมใน CE หรือในเซิร์ฟจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ประเมินความน่าเปิดตัวละครตัวนี้หนึ่งเลยสำคัญมาก main หลักหัวใจหลัก นั่นคือ Kafka ถ้ามี Kafka แล้วคุณชื่นชอบทีม DoT เป็นพิเศษ อันนี้ผมมองว่าน่าเปิดมากที่สุด ยังไงก็ตามต้องมี Kafka ยืนพื้น 1 สล็อตในทีมไว้เลย และในกรณีอีกสล็อตหนึ่งไม่ว่าจะเป็น DoT เสริมจากแบ็กสวอนหรือจะเป็นจากเหล่าตัวละคร 4 ดาวสาย DoT คุณสามารถเลือกเล่นตัวละครเหล่านี้ได้ แน่นอนว่าเป็นแบ็กสวอนก็จะดูดีกว่านะครับ ในกรณีที่มีแบ็กสวอนก็ยิ่งดูน่าเปิดเข้าไปอีก ถ้าในสล็อตที่ 3 คุณไม่มีแบ็กสวอนคุณก็สามารถเล่นเป็นตัว buff debuff ได้อย่างโรบิน เหมย ทิบบี้ แมว ซิลวูฟหรือว่าเจียวชิว ถ้าเจียวชิวนั้นมี E2 ก็จะเก่งกับ DoT เพิ่มเติมเป็นพิเศษ คุณก็เอามาไว้สล็อต DoT ตัวที่ 3 ได้เช่นกันครับ สรุปจากการประเมินอวย DoT หรือเปล่าล่ะ ชอบ DoT หรือเปล่าล่ะ ถ้าชอบก็น่าลุยครับ คือยังไงตัวของ Hysilens มาแล้วเป็นตัว gen ใหม่อ่ะ มันก็ต้องมีคอนเทนต์รองรับ และคิดว่าน่าจะเก่งอยู่แล้ว ช่วงนี้คอนเทนต์ก็ตบบอสกันเยอะขึ้นมากกว่า patch ก่อนๆ DoT เลือดไหลเนี่ยเลยเป็นอะไรที่ดูดีมากๆในณเวลานี้ ผมพูดรวมถึง Kafka ไปด้วยเลยละกัน เพราะยังไงตู้แรกมันก็เป็นตู้สาย DoT อยู่แล้ว Kafka น่าเปิดไหมก็เล่นสาย DoT หรือเปล่าล่ะ ถ้าอยากเล่นสาย DoT ก็ดูน่าเปิดครับ ในมุมมองผู้เล่นเก่ามันคือการเสริมอัปเกรดเพิ่มเติม ส่วนในมุมมอง ของผู้เล่นใหม่ ถ้าคุณสามารถเปิดคาฟกาคู่กันกับ Hysilens และแลกเหมยจากร้านค้ามาประกอบเป็น 1 ทีม อันนี้ดูไม่แย่เลยสำหรับการสตาร์ตต้นเกมนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถประกอบร่างทีมคาฟกาคู่ Hysilens ยืนพื้นก่อนได้ อันนี้ข้ามได้เลยครับ และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อวยสาย DoT คุณก็สามารถข้ามไปรอ 3.6 3.7 คือตอนนี้มันเหลือแค่ 3 ตัวดาร์กมีนา ตันเหิง เอลลี่ไซริน ถ้าคุณชอบตัวละครเหล่านี้มากกว่า จะไปรอตัวละครเหล่านี้ก็ได้ หลักๆอะทีม DoT ผมมองเป็นในแง่ของการอัปเกรดคาฟกาเป็นหลักครับ แปลว่าชอบ DoT สุ่มไม่ชอบ DoT ข้าม และต่อมาครับยายตัวจิ๋ว Cerydra จุดเด่นก็คือเขาเป็นตัวประสาน สามารถ buff เพิ่ม ATK เพิ่มความเร็ว และทำให้ตัวละครที่ถูก buff ตัวนั้น สามารถเบิ้ล skill ต่อสู้ได้ เวลาที่เขาเก็บ stack หมากรุกเต็ม รวมถึงมีการเสริม buff ให้อีกเพิ่ม crit damage ของ skill ต่อสู้ และเพิ่มการทะลวงต้านทาน เสริมเข้าไป Cerydra เขาเป็นตัวละครที่ส่งผลสูงกับนอนกับอนักซาครับนอนน่ะมี skill อุกกาบาตที่แบบแรงโคตรๆเลย แล้วได้เบิ้ลมาอีกทีนึงอ่ะโอ้โห สงสารมอนเลยว่ะ ต่อมาครับอาจารย์อนักซาสามารถตีปิ้วๆได้ 4 รอบ ปกติเขายิงปิ้วๆ2รอบได้ Cerydra buff มาเบิ้ลอีกไงรวมเป็น 4 โอ้โหก็กลายเป็นว่า damage สูงขึ้น พลังงานท่าไม้ตายเต็มไวขึ้น ไอ้ที่มันเด่นสุดๆในณเวลาเนี้ยณตอนเนี้ยที่เราเห็นนะคือ 2 ตัวละครตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นความน่าเปิดของ Cerydra ก็คือ คุณอยากจะอัปเกรดนอนไหม คุณอยากจะอัปเกรดอนักซา DPS ไหม ส่วน DPS ตัวที่เหลืออย่างเฮอร์ต้าอาเชอร์อะไรแบบเนี้ยผมอะยังตอบไม่ได้ ถ้าเทียบกับทิบบี้ในทีมเฮอร์ต้าจะสู้ได้ไหม แล้วถ้าเทียบกับแมวในทีมอาเชอร์ประสิทธิภาพจะสูงเท่ากับแมวหรือเปล่า มันยังไม่มีคำตอบยืนยันเรื่องนี้ครับ ในณเวลาเนี้ยก็เลยมองออกแค่ว่าคุณอยากจะอัปเกรดนอนอนักซาหรือเปล่า ถามว่าอนาคต Cerydra มีโอกาสหุ้นเติบโตไหม ผมมองว่ามีมันต้องมีตัวใหม่ๆ DPS ที่เป็นสาย skill ต่อสู้เพิ่มเติมมาอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ผมก็เลยอยากให้อิงจากปัจจุบันในณตอนนี้ก่อน ถ้าคุณอยากอัปเกรด 2 ตัวละครนี้ลุยสุ่มได้เลย และตัวละครสุดท้ายที่ถูก buff มาซิลวูฟเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ ตัวละครที่ส่งผลกับเขาใน meta ณตอนนี้ก็จะมีอาร์เชอร์กับโยมิ แต่ไอ้คำว่าส่งผลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าซิลวูฟจะมาเป็น best in slot สำหรับเขานะซิลวูฟนั้นอยู่ในเกณฑ์ทดแทนถ้าคุณไม่มี best in slot ยกตัวอย่างทีมอาร์เชอร์ตอนนี้ best in slot E0 ที่แรงที่สุดอาร์เชอร์ฮานาบิแมวลุงกัน ถ้าคุณมี best in slot อยู่แล้วซิลวูฟก็ไม่ได้จำเป็น 2. โยมิเจียวชิวแมวอเวนจูรินนี่ก็เป็นเคสเดียวกัน หรือ 3 น้องข้าว MC ทิบบี้ Hysilens E0 ทีมนี้บ้าบอมาก ผมให้เป็นทีมที่แบบ top ของเกมในณตอนนี้เลย ในเรื่องของการ auto เพราะทีมเนี้ยมัน full อยู่แล้วมัน best กันอยู่แล้วครับ มันโหดถึงขั้น auto ได้0 cycle น่ะ E0 ล้วนทั้งทีมนะเว้ย ก็คือน้องข้าวในณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีทิบบี้คุณสามารถเอาซิลวูฟไปทดแทนก่อนได้ คุณพอ get feel ปะโยมิไม่มีแมวก็เอาซิลวูฟไปพอทดแทนก่อนได้อาเชอร์ไม่มีแมวก็เอาซิลวูฟไปพอทดแทนก่อนได้ แต่ไม่ได้ไปเป็น best in slot นี่คือจุดเด่นของซิลวูฟที่เล่นกับทีมได้เยอะมากๆ เพราะว่าเขาสามารถที่จะล็อกจุดอ่อนธาตุได้ครับ จากตัวละคร DPS ของเราอิงตามธาตุตัวนั้นๆเลย และอีกจุดเด่นหนึ่งถ้าในเคสที่มอนไม่แพ้ธาตุนั้นน่ะแบบเนี้ยซิลวูฟถึงจะดูดีขึ้นมา เพราะมี 8 จุดอ่อน มีลด def มีลดต้านทาน มี debuff อีกเพียบ ดูน่าสนใจครับ แล้วถ้าเกิดใน ID ของเรามีตัวละครน้อยซิลวูฟก็จะยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ เพราะจัดทีมได้หลากหลาย เจอสถานการณ์มอนได้เยอะ แต่ถ้าเกิดทีมของเราค่อนข้างที่จะ full อยู่แล้ว ส่วนตัวผมมองว่าซิลวูฟไม่น่าเปิดครับ แล้วถ้าเกิดเป็นในมุมผู้เล่นใหม่ล่ะ พี่มันก็น่าจะดีนะไหนๆตัวเราก็ยังไม่เยอะด้วย ใช่ มันดีจริงๆเว้ย มีติด ID ไว้ไม่แย่เลยแหละ แล้วประเด็นคืออาร์เชอร์ก็แจกฟรีไง กลายเป็นว่างบ 1 ทองกับ Silver Wolf เอาไปเล่นได้ 1 ทีมอาร์เชอร์ LC ฟรีก็มีให้พร้อม ผู้เล่นใหม่ตัวน้อยๆยังไงก็ดีครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าทีมนั้นๆของคุณน่ะเริ่มประกอบร่างกันครบใส่ best in slot เข้ามาแล้วอะ Silver Wolf จะเริ่ม drop ลงครับในทีมเหล่านั้น อันนี้มันก็จะเป็นแบบท้ายๆเกมแล้วนะ แต่ 1 ทองที่ทำให้ ID คุณไปเก็บเพชรได้ง่ายขึ้นสบายขึ้น แล้วผู้เล่นใหม่อะต้นเกมอะยังไงเพชรก็เยอะเว้ย ตัวหนึ่งไม่แย่ครับสำหรับ Silver Wolf ส่วนผู้เล่นเก่าถ้าเป็น ID ที่พร้อมแล้วผ่านคอนเทนต์ได้โดยไม่เหนื่อย ในกรณีนี้ก็ข้ามได้เลย สรุปคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมย้ำนะว่าความคิดเห็นส่วนตัว ผู้เล่นเก่า ตัวละครที่ผมแนะนำไปมันคือการเสริมการอัปเกรด และนี่คือไอเดียต่างๆ ในการเปิดกาชาสำหรับช่วง patch นี้ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่ผมต้องย้ำคำว่าช่วงนี้ เพราะอนาคตไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะหุ้นขึ้นหรือหุ้นลง ถ้าเป็นผู้เล่นสาย chill อ่ะเปิดตามชอบได้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นสาย meta แน่นอนว่า meta มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ในช่วงแต่ละ patch ครับ หลักๆผมก็เชียร์ให้คุณเปิดตามความชอบเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ ถ้าใครมีไอเดียเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกมาได้เลย คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น ได้ไอเดียที่แตกต่าง หรือได้ไอเดียที่มากกว่าเดิม เสนอเพิ่มเติมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย และผมขอเช็คความน่าเปิดของเพื่อนๆหน่อย เพื่อนๆจะเปิดกาชาหาตัวไหนกันบ้าง เพราะเหตุผลอะไร และถ้าเกิดคุณแนะนำคนอื่นๆ คุณอยากให้เขาเปิดตัวอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ผมเปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่างและหลากหลาย เพราะผมจะเน้นไปที่ประโยชน์ของคนดูในคลิปนี้ ผมอยากให้เขาได้ประโยชน์สูงสุด ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้จะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกๆคนฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพียงแค่1ครั้งเท่านั้น ใจผมนี่ฟูเลย ขอบคุณมากๆครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย